เอส ซี Asset เป็น Developer ที่มี Brand Perception ที่แข็งแกร่งมาก ทั้งในด้านงานดีไซน์สถาปัตยกรรม คุณภาพของการก่อสร้าง และบริการหลังการขาย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แบรนด์ Grand Bangkok Boulevard เตรียมพลิกภาพจำและสานต่อความสำเร็จ ด้วยบ้านซีรีส์ใหม่ในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน นำร่องด้วยตัวโครงการ Grand Bangkok Boulevard บางนากม สิบห้า ซึ่งเป็นโครงการที่จะพามาชมในวันนี้ โครงการนี้จะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ตัวโครงการนะครับ ตัวโครงการ Grand Bangkok Boulevard นะครับ บางนากม สิบห้า ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่บางนาตราด สามารถเข้าออกได้สะดวก โดยตัวโครงการนะครับห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ย่านบางนานะครับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ขยับขยายมาเปิดเพิ่มขึ้นหลายแห่ง มีโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับ ก็เริ่มเบนเข็มมาพัฒนาฝั่งนี้หลายโครงการ รวมไปถึงนะครับ โครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีทั้งบ้านและคอนโดหลาย segment ด้วย โดยย่านบางนานะครับ ยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา ไอเกีย และในอนาคตนะครับ ก็กำลังจะมีโครงการ Bangkok Mall ที่จะตั้งอยู่บนที่ดินโครงการกว่าร้อยไร่นะครับ ซึ่งจะเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่สุดนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ส่วนในเรื่องสถานพยาบาลในบริเวณนี้นะครับ ก็มีหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโรงพยาบาลจุฬารัตน์และโรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมินะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังรายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติชั้นนำมากมายนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดโครงการกันบ้างนะครับ ตัวโครงการ Grand Bangkok Boulevard นะครับ บางนากม สิบห้า เป็นคฤหาสน์หรู สอง ชั้นนะครับ มีจำนวนยูนิตทั้งโครงการอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ยูนิต ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินโครงการทั้งหมดนะครับ ประมาณ สามสิบห้า ไร่ มีบ้านนะครับให้เลือกทั้งหมด สาม รูปแบบ มีขนาดตั้งแต่ สี่ร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร จนไปถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร ในส่วนพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ก็จัดมาให้ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคลับเฮาส์นะครับ ที่มีตั้งแต่พื้นที่ล็อบบี้ ออกแบบเป็นแบบ double volume ตกแต่งด้วยหินอ่อนโทนสีขาว มีพื้นที่สระว่ายน้ำนะครับ swimming pool ใส่มาให้เป็นระบบเกลือนะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร มีพื้นที่ playground นะครับ แล้วก็สนามหญ้าขนาดใหญ่ ในส่วนของบริเวณชั้นสองของคลับเฮาส์นะครับ เป็นพื้นที่ฟิตเนส และเล้าขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถรองรับกิจกรรมการออกกำลังกาย การทำงาน และการประชุมได้นะครับ ในส่วนของบ้านตัวอย่างนะครับที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ แบบแรกเลยนะครับจะเป็นแบบเล็กสุด พื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินนะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง ตารางวา เป็นไทป์เล็กที่สุดในโครงการนะครับ ฟังก์ชันนะครับจัดออกมาง่ายๆนะครับเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ส่วนรับประทานอาหาร มี สอง ห้องรับแขก แล้วก็มี หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถนะครับ โดยมาเริ่มต้นจากตัวดีไซน์บ้านเลยนะครับ ตัวบ้านในโครงการนะครับจะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับเป็น New Design ที่แรกของ เอส ซี Asset ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากบ้านในสไตล์ Mediterranean Villa นะครับ ซึ่งจะสะท้อนไปยัง element ต่างๆของตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับส่วนแรกเลยที่เป็นซุ้มโค้งด้านหน้านะครับ สูงสง่านะครับแบบ double volume ประตูหน้าบ้านนะครับเป็นแบบบานเปิดซ้ายขวานะครับสูง สองจุดแปด เมตร หน้าบ้านนะครับจอดรถได้ทั้งหมด สาม คัน มีห้องเก็บของนะครับบริเวณหน้าบ้านมาให้ และยังมีจุดรองรับนะครับการติดตั้ง อี วี Charger มาให้แล้ว โดยพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับสามารถปรับฟังก์ชันนะครับให้เป็นสวนสีเขียวเล็กๆ และมีมุมนั่งพักผ่อนนะครับแบบบ้านตัวอย่างได้เลย จุดแรกนะครับเมื่อเข้ามาในบ้านนะครับก็จะพบกับตัว Entrance Foyer นะครับเป็นแบบ Double Volume นะครับความสูง เจ็ดจุดสี่ เมตร ให้ความแกรนนะครับแล้วก็ดูโปร่งโล่งมากๆเลย เมื่อเดินเข้ามาในบ้านนะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นพื้นที่ Living Room มีช่องแสงสองด้านนะครับ แสงธรรมชาตินะครับส่องเข้าบ้านได้ตลอดทั้งวัน เพดานส่วนนี้นะครับสูงอยู่ที่ สามจุดสอง เมตร ภายในบ้านนะครับจะมีการติดตั้งนะครับตัวกระจกลามิเนตที่มีความหนาอยู่ที่ หกถึงแปด มิลลิเมตรจากทอสเทมนะครับ ซึ่งตัวกระจกนะครับจะช่วยในการดูดซับเสียงได้ดี เมื่ออยู่ในบ้านนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลยนะครับ ถึงแม้ว่าที่ตั้งของตัวโครงการนะครับจะใกล้สนามบินสุวรรณภูมิก็ตาม โดยชั้นล่างนะครับมีการใส่ห้องนอนนะครับมาให้หนึ่งห้อง เป็นห้องนอนนะครับที่ออกแบบเป็น Universal Design รองรับผู้สูงอายุในบ้านได้ มีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องน้ำนะครับก็ได้มาตรฐานเดียวกับบ้านตัวอย่าง และใส่ช่องแสงนะครับด้านในเป็นแบบหน้าต่างบานกระทุ้ง ช่วยระบายอากาศได้ โดยพื้นที่ภายในของบ้านหลังนี้นะครับจะมีการออกแบบนะครับเป็นแบบ Open Plan ให้เชื่อมต่อฟังก์ชันครัวไทย Pantry และ Dining เข้าด้วยกัน ซึ่งพื้นที่ครัวไทยนะครับจะตั้งอยู่ข้างบ้าน อยู่ติดกับพื้นที่ห้องซักล้าง และห้องแม่บ้านนะครับ มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ส่วนชั้นล่างนะครับจะยังมีพื้นที่ Powder Room อีกหนึ่งห้องนะครับ ตั้งอยู่ติดกับตัวประตูฝั่งลานจอดรถนะครับ ในส่วนของตัวบันไดบ้านนะครับ ให้เป็นแบบบ้านตัวอย่าง เป็นบานไม้สีเข้มนะครับ พร้อมช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ ตรงบันไดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ซึ่งตัวบันไดนะครับจะอยู่ติดกับตัว double volume นะครับ ขึ้นมาชั้นสองนะครับทำให้บ้านนะครับดูโปร่งและสว่างทั้งวันเลยนะครับ โดยเมื่อขึ้นมานะครับฝั่งขวานะครับจะมีพื้นที่ living room สำหรับสมาชิกในบ้าน เชื่อมต่อกับระเบียงทางด้านนอก สามารถวางกระถางต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นให้แก่บ้านได้ หรือจะจัดเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะครับไว้จิบกาแฟยามเช้าก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนพื้นที่ติดกันนะครับจะเป็นพื้นที่ห้อง Junior Master Bedroom นะครับเป็นห้องที่อยู่ตรงมุมบ้านนะครับจึงทำให้มีช่องแสงสองด้านนะครับ ส่วนพื้นที่ห้องนะครับกว้างนะครับวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลย ฝั่ง Walk-in Closet นะครับก็อยู่หน้าห้องน้ำสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้สำหรับสเปคห้องน้ำนะครับได้เป็นแบบบ้านตัวอย่างนะครับก็คือผนังตกแต่งด้วยหินอ่อนกั้นส่วนเปียกและแห้งมาให้นะครับ มี shower screen ห้องนี้นะครับยังให้ทั้งตัว rain shower และติดตั้งอ่างอาบน้ำนะครับแบบฝังผนังให้ ถัดมานะครับจะเป็นห้องนอนสามนะครับมีห้องน้ำในตัว ห้องนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับมีส่วน walk-in closet ห้องน้ำนะครับมีช่องแสงด้านใน แต่ไม่ได้มีการติดตั้ง shower screen มาให้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือจากบันไดนะครับจะเป็นตัวห้อง Grand Master Bedroom นะครับ เป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างมากนะครับ มีช่องแสงหลายด้าน โดยพื้นที่ห้องนี้นะครับที่กว้างนะครับก็สามารถกั้น Walk-in Closet ขนาดใหญ่ได้แบบบ้านตัวอย่างเลยนะครับ สามารถติดตั้ง island นะครับวาง accessory ได้อีกด้วย ในส่วนของห้องน้ำนะครับก็ยังมีการใส่อ่างอาบน้ำแบบลอยตัว พร้อมกับพื้นที่ Pocket Garden นะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับให้กับตัวห้องน้ำ โดยห้องน้ำห้องนี้นะครับก็ยังมีการติดตั้งนะครับตัว Shower Screen มี rain shower และจุดเด่นนะครับก็คือเป็น Jet Shower พร้อมมอบความผ่อนคลายในการอาบน้ำได้ด้วยนะครับในส่วนของท้ายถัดมานะครับจะเป็นบ้านไซส์กลางนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปด ตารางเมตร ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินนะครับประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวา ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ โดยฟังก์ชันนะครับแบ่งออกเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ส่วนรับประทานอาหาร มี สอง ห้องรับแขก แล้วก็มี หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถนะครับ โดยบ้านไซส์กลางนะครับจะมีแปลนคล้ายกับบ้านหลังแรกที่พามาดูก่อนหน้านี้เลยนะครับแต่จะมีการขยายขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ จึงขอข้ามไปดูท้ายสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นท้ายใหญ่ที่สุด โดยบ้านท้ายใหญ่ที่สุดของตัวโครงการนะครับ จะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร และตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา ฟังก์ชันนะครับ แบ่งออกมาเป็น ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร มี สอง ห้องรับแขก สอง ห้องแม่บ้านแล้วก็มาพร้อม courtyard และมีพื้นที่จอดรถนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สี่ คัน เป็นท้ายที่ใหญ่สุดของตัวโครงการนะครับ โดยเมื่อเริ่มต้นจากทางหน้าบ้านนะครับ ตัวบ้านโดดเด่นด้วยตัวซุ้มโค้งประตูสูงนะครับ บริเวณพื้นที่ข้างบ้านนะครับก็กว้างสามารถต่อเติมพื้นที่พักผ่อนนะครับสำหรับครอบครัวได้เลย โดยบ้านท้ายนี้นะครับจะมีหน้ากว้างถึง ยี่สิบสี่จุดสาม เมตร จอดรถได้ สี่ คัน มีจุดรองรับนะครับการติดตั้ง อี วี Charger มาให้เช่นเคย เมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นตัว Entrance Foyer เป็นพื้นที่นะครับ Double Volume สูงอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เมตร พื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่ที่มีความกว้าง โปร่ง เชื่อมต่อกันได้แทบทุกส่วนนะครับ โดยสามารถออกแบบนะครับและปรับฟังก์ชันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนความสูงเพดานมาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ สามจุดสอง เมตรนะครับ พื้นที่ถัดมานะครับตัว pantry นะครับทางโครงการนะครับจัดมาให้ขนาดใหญ่ สามารถปรับฟังก์ชันนะครับให้เป็นครัวนอก หรือเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารก็ได้นะครับ สำหรับพื้นที่ครัวไทยนะครับจะตั้งอยู่ทางนอกบ้าน ถัดจากตัว pantry ออกมานะครับจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ตกแต่งครัวเป็นแบบบ้านตัวอย่างได้ เวลาทำอาหารมีกลิ่นแรงนะครับ ก็ใช้พื้นที่ส่วนนี้ดีกว่านะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพื้นที่ห้องซักล้างที่กั้นประตูกระจกบานสไลด์เป็นแบบนี้มาให้ และด้วยความเป็นบ้านหลังใหญ่สุดของตัวโครงการนะครับ ก็จะมีการใส่ห้องแม่บ้านมาให้ถึงสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ในส่วนถัดมานะครับตัวบันไดบ้านนะครับของบ้านจริงจะได้เป็นบันไดนะครับสีน้ำตาลเข้มแบบเดียวกับสองท้ายก่อนหน้านี้นะครับ โดยถัดจากตัวบันไดนะครับก็จะมีพื้นที่ห้องเก็บของ และก็ตัว powder room นะครับ ส่วนความพิเศษของท้ายนี้นะครับก็คือฝั่งปีกขวาของตัวบ้านนะครับ ที่มีการใส่courtyard มาให้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับให้กับการอยู่อาศัยภายในบ้าน โดยจะมีตำแหน่งตั้งนะครับติดกับตัวห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะครับ ให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ สามารถมารวมตัวทำกิจกรรมร่วมกันได้ นอกจากนั้นนะครับชั้นล่างก็ยังมีตัวห้องนอนนะครับสำหรับผู้สูงอายุมีห้องน้ำในตัวนะครับ ในส่วนของพื้นที่ Glass House นะครับในบ้านตัวอย่างนะครับ ทางโครงการตกแต่งมาให้เป็น reference นะครับ เนื่องจากท้ายนี้นะครับเป็นบ้านที่มีที่ดินมากกว่าท้ายอื่นๆนะครับ จึงทำให้นะครับบริเวณข้างบ้านนะครับกว้างทำให้สามารถตกแต่งนะครับได้ตามความต้องการนะครับของเจ้าของบ้านเลย ถัดมานะครับขึ้นมาดูต่อกันที่ชั้นสองเลยนะครับ มาดูกันที่ห้อง Grand Master Bedroom ฝั่งปีกขวาของบ้านกันก่อนนะครับ เป็นห้องที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่ามองเห็นcourtyard ทางด้านล่าง มีการจัดนะครับส่วนแรกนะครับเป็นพื้นที่ Walk-in Closet กับห้องน้ำก่อนเข้าถึงส่วนพักผ่อนนะครับ ห้องน้ำนะครับได้สเปคเดียวกับบ้านตัวอย่าง ส่วนห้องนอนนะครับก็กว้างมากนะครับ มีระเบียงส่วนตัวมาให้ด้วย ติดกันกับห้องนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ห้องนอนสามนะครับซึ่งก็เป็นห้องมาตรฐานมีห้องน้ำในตัวครบ full function ออกมาจากห้องนอนสามนะครับฝั่งปีกซ้ายของบ้านนะครับจะมีห้องนั่งเล่นอีกชุดหนึ่งอยู่บริเวณหน้าห้อง Master Bedroom นะครับซึ่งจะเชื่อมต่อกับระเบียงนะครับด้านนอกที่สามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนนะครับแบบ Semi Outdoor ได้ ส่วนห้องนอนที่สี่นะครับเป็นห้องมาตรฐานมีห้องน้ำในตัวนะครับครบ full function มาให้ ส่วนมุมบ้านฝั่งขวานะครับเป็นห้อง Junior Master Bedroom มีพื้นที่กว้างนะครับรองลงมาจากตัว Grand Master Bedroom มีฟังก์ชันครบครันเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของบ้านทุก type ของโครงการนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าหน้าตาบ้านเปล่านะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของบ้านเปล่านะครับชั้นหนึ่งและก็ชั้นสองนะครับ เรามาสรุปจุดเด่นของตัวโครงการ Grand Bangkok Boulevard บางนากม สิบห้า กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัวโครงการนะครับมีทำเลที่โดดเด่นนะครับเดินทางได้สะดวกติดถนนใหญ่ใกล้กับตัวถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกแถมยังห่างจากตัวสนามบินนะครับเพียงสามสิบนาทีเท่านั้นทำให้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะตกเครื่องบินนะครับ อย่างที่สองนะครับรอบบริเวณโครงการนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มีโรงเรียนโรงพยาบาลรอบๆครบแถมยังตั้งนะครับอยู่ท่ามกลางกลุ่มโรงเรียนนานาชาติชั้นนำอีกด้วย ข้อที่สามนะครับตัวโครงการนะครับเป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับที่มีท้ายบ้านให้เลือกถึงสามรูปแบบนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ขนาด สี่ร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะครับจนไปจบที่ท้ายใหญ่สุดนะครับที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรใครที่เป็นเจ้าของกิจการแถวๆนี้นะครับโครงการนี้นะครับเหมาะสุดๆเลย และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สี่นะครับตัวบ้านนะครับสามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยนะครับได้ทั้งครอบครัวได้ทุกเจเนอเรชันเลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่เด็กจนไปถึงผู้สูงอายุนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความเป็นไปได้ในโลกอสังหากับ Propholic Channel ขอบคุณครับ